สวัสดีครับเพื่อนๆช่องบิดไปกันอีกแล้ว ช่องมิดนะครับ มันมิดอะไรไม่รู้ เขาร่วมด้วยเหรอ แล้วเราก็จะมา เล่นเกมกันนะครับ เกมอะไรกันนี่ เกมกายรัสนะครับ ที่ไบร์ทมันโหลดมาไม่เห็นอะดู ไอ้ไบร์ทมันก็เล่นไม่เป็นครับ มันเป็นเกมเด็กน้อยเปล่าใช่ครับ มันก็จะเป็นเกมพวกเด็กน้อยอะ จริงๆมันก็สนุกอยู่แหละ แต่บีแค่ไม่ค่อยอยากจะเล่นมากเท่าไหร่หรอก อันนี้บีก็จะมาอัดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ แล้วก็ฝั่งสีแดงใช่ไหม เดี๋ยวก็ดูดกินนะ บียังไม่ได้กุญแจเลยดูดิ นี่เห็นเรากดแท็บไปนี่นะครับใบมันเล่นไม่เป็น นี่ครับ นี่ทะลุเลยนะครับดูนะ นี่เป็นไง64เลยนี่เราก็กดรับไปนะครับ เดี๋ยวบีจะกดอะไรดี ด่านที่อะไร ด่านที่20พอ เพราะด่านหนึ่งมันก็พอยาวอยู่เลย <laughs> เจ้า25ไม่ได้เว้ยเดี๋ยวคลิปมันยาวไปเว้ย คลิปยาวไปเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อ เพื่อนๆไปทำอะไรก่อน ช่องบิดไบเฮฮาสั้นๆตลกขำๆไม่มีอะไรมากวนหรอก ช่องบิดไบกวนใจสไลเดอร์ กวนใจคนที่คิดว่าสไลเดอร์เป็นคนที่ไก่ นี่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  นี่แล้วก็โดดเตะนะครับดูนะ อัปเดต max score นี่นะครับไอ้นี่มัน ก็จะล็อกอยู่ใช่ไหมครับ
ปีด
ครับ
ตอนที่พ่อไปอ่ะได้ไปเหยียบสายสัญญาณเปล่า ได้เหยียบสายไฟไหมตอนเล่นเกมอ่ะ
สายไฟเหรอ
เออ
เป็นยังไง
เครื่องปริ้นพ่อใช้ไม่ได้ ได้ไปเหยียบสายมั้งเปล่า สายที่มันห้อยอยู่อ่ะ สายไฟข้างล่างอ่ะ ที่เท้าอ่ะ งงอีกทำหน้างงอีก
มันมีหลายอันน่ะ หนูอัดอยู่เดี๋ยวหนู